I'm sorry, but Mister Tom is not here right now. Please leave a message.
สวัสดีครับ ชื่อนายธัญพัทธ์ไกรวุฒนาทิตย์ชื่อเล่นชื่อเบลนะครับ อายุ สามสิบสี่ ปี อยู่จังหวัดชลบุรีครับ
สอบผ่านในรอบงานอะไรคะ
อุตสาหกรรมครับ สิบสองทับสาม
ครับได้กี่คะแนนครับ
ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนนครับ
อ่าวันนี้จะได้เดินทางแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยครับ ไม่คิดว่าจะได้บินเลยครับ
อืมก่อนหน้านี้คุณเบลทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำงานเป็นบริการนะครับ เป็นพวกขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วอันนี้ที่เราจะได้ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเราได้ทำงานบริษัทอะไรคะ
เป็นบริษัทเอ่อแฮซุงอูซานครับ เกี่ยวกับอ่าอู่ต่อเรือครับ เป็นอะไหล่อลูมิเนียม
ครับจากวันแรกที่เราเริ่มเรียนเลยจนถึงวันนี้ที่จะได้เดินทางคุณเบลใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะกี่เดือน
ประมาณเก้าเดือนครับ
ประมาณเก้าเดือนเนาะจากวันนั้นถึงวันนี้เอ่อแล้วก็เร็วๆนี้จะมีการเปิดสอบอีกครั้งหนึ่งในรอบงานอุตสาหกรรมอยากให้คุณเบลฝากถึงทริคในการทำข้อสอบที่คุณเบลเนี่ยสอบผ่านให้กับน้องๆที่กำลังจะสอบในเร็วๆนี้หน่อยครับ
ใช่ครับ อยากให้น้องๆท่องคำศัพท์เยอะๆครับ ก่อนที่จะเข้าเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังฟังอาจารย์ให้เยอะๆที่อาจารย์สอนนะครับ แล้วก็เวลาของโรงเรียนเรามันจะมีพิเศษคือมันจะมีข้อสอบให้ทำเยอะมากครับ เวลาทำข้อสอบให้ตั้งใจทำทุกรอบครับ ให้เหมือนเหมือนสอบจริงอะครับ ตั้งใจทำครับ
ครับสุดท้ายแล้วฝากให้น้องๆมาเรียนที่ Daewon ของเราหน่อยครับ
มาเรียนที่โรงเรียนแดวอเยอะๆนะครับ คุณครูสอนดีแอดมินใจดีมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ